สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์ก็มีของอร่อยนะครับ กินคู่กับกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ ผลแนวทางฮานอยเมื่อวานนะครับ รอบปกตินะครับเข้าเลขฟัน8นะครับ ตัวเจาะไม่มานะครับผม ส่วนน้อยปกตินะครับ เลขฟันไม่มานะครับผมมาเลขรองเด่น6นะครับผม ส่วนน้อย VIP นะครับเข้าเลขฟันแล้วก็ตัวเจาะ2 3นะครับผมถ้าท่านใดมีทุนนะครับ อาจารย์ก็แนะนำนะครับให้เล่นวิ่งรูดนะครับผม เราจะมีโอกาสได้มากกว่าตัวเจาะนะครับฮานอยวันนี้นะครับผม เลขเด่นนะครับ0และ3นะครับผม0และ3ฟัน0นะครับผมตัวเจาะนะครับ0 3 0 1 0 2 0 4นะครับ3 1 3 2 3 4นะครับ อาจารย์ขออนุญาตทานสักคำนะครับผม ตัวกันนะครับผม1 2 1 4 2 4นะครับ เลข3ตัวนะครับ0 3 1 0 3 2 0 3 4 0 3 4นะครับ หากมีเสียงรบกวนอาจารย์ก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับ หน้าเหมือนกับ เหมือนคุณพ่อคุณแม่น่าจะกำลังแบบ ผ่ามะพร้าวนะครับผมผ่ามะพร้าว น้อยปกตินะครับผม เลขเล่นนะครับผม4และ2ฟัน4นะครับผม ตัวเจาะนะครับ4 2 4 5 4 6
វាកើតកបាលយ៉ាងរត់ថៃស្នេហ៍វាមានពួងមួយក្រោយ
4 8นะครับ
អែងលីលើកទៅក៏ទៅតាំងទូ
2 5
តងទីណាតែប្រុងដាក់បងូវាខ្លៃអានោះអែមតងទីមួយទៅត
2 6 2 8ตัวกันนะครับ5 6 5 8 6 8เลข3ตัวนะครับ4 2 5 4 2 6 4 2 8นะครับ การขออนุญาต กินขนมอีกสักคำนะครับ นอย VIP นะครับผม เล็กเด่นนะครับ5และ9ฟัน5นะครับผม ตัวเจาะนะครับ5 9
มาทางนี้เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้
5 2 5 4 5 8 9 2 9 4 9 8นะครับ ตกกันนะครับผม2 4 2 8 4 8เลข3ตัวนะครับ5 9 2
เขาบอกอย่างนั้นเลย จนกว่าเราฉีดครบ2 เข็ม
5 9 4
ไปโรงเรียน
5 9 8นะครับผม ไปลุ้นกันต่อ ลาวสตาร์นะครับผม เลขเด่นนะครับผมลาวสตาร์3และ4นะครับผม ฟัน3นะครับผม ตัวเจาะนะครับ3 4 31
លេងគ្នាទៅ
32
มันก็ได้เรียน มันก็ไปอยู่บ้านในงบอ่ะ
35 41
มันอยู่กับยายนวลไม่ได้ มันก็ไปอยู่กับยายงบอ่ะ ก็เรายังมาบ้าน
42
เดี๋ยวจะไปมอไซค์จะลืมฟังก่อน น้องออน น้องออนดู
45นะครับผม ตัวกันนะครับ 12 15 25นะครับ เลข3ตัวนะครับ 341 342 345นะครับผม วันนี้นะครับอาจารย์ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อาจารย์ขอทานกาแฟต่อก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ